พอดี
กินสร้างก็บ่เหลือกินเสือก็บ่อิ่ม <chuckles>
มันพอดีเนี่ยข้าวหมดหม้อพอดี
ไม่พอดีไม่เกี่ยว มันไม่ต้องกินให้หมดก็ได้ ดูดิ หมดทุกอย่าง ทุกสิ่ง
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้กินอีกแล้วโอะนะครับ เราจะพาไปที่ร้านป้าแฉ่งนะครับ อยู่ที่ด่านสิงขรนะ ประจวบคีรีขันธ์นะครับผมก่อนขึ้นด่านสิงขรนะครับบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ วันนี้ผมสั่งอะไรมากินกันบ้างลิ้มลองอาหารบ้านๆนะครับพื้นบ้านของเขากันบ้างนะครับ เป็นเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันก่อนนะครับเอาไว้เป็นกำลังใจผมไปกินไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวเด้งไปเตือนนะครับเดี๋ยวเราดูบรรยากาศกันนะครับ
ยังไม่ได้สั่งข้าวแต่ข้าวมาแล้วขอข้าวมาให้เลย ข้าวเป็นหม้อแบบนี้ได้ไหม
จ๊ะ
อืม แกงกะทิ
โอ้ดีจังเลย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละอันนี้แหละ พามาบ้านย่า
ไม่เอาขาตั้งลงมาเหรอคะ
เออลืม
ไปเอาขาตั้งลงมาไป
มาว่ากันด้วยเมนูแรกที่แนะนำกันเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็น แกงกะทิไก่บ้านนะครับโอ้โหแบบป้าแฉ่งแบบว่า เผ็ดร้อนแรงมากครับนี่ผมมานั่งทำคลิปดูอีกรอบหนึ่งก็ยังแบบนึกถึงรสชาติตรงนั้นได้เลยนะความที่เป็นแบบ มีกระชายมี อะไรอะพริกแกงอะไรที่มันแบบหอมแล้วก็เผ็ดมากๆเลยนะครับส่วนนี้ก็เป็น เห็ดผัดน้ำมันหอยนะครับ ก็กลมกล่อมนะครับผมก็
ข้าวค่ะ
ลองไปทานกันได้นะครับร้านป้าแฉ่งก็อยู่ทางขึ้นก่อนไปด่านสิงขรนะครับไม่ไกลเดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดแล้วก็พวกพิกัดต่างๆอะไรเงี้ยไว้ให้นะครับ สำหรับคนที่ไปเที่ยวจังหวัดประจวบนะครับ ไปพื้นที่ที่แคบสุดของประเทศไทยเราก็แวะไปกินกันได้นะครับอันนี้เป็นกุ้งผัดพริกขี้หนูสวนนะครับผม
อืม ไปรอบนึง ที่ว่า
ก็ ดูเด็ดเผ็ดจ้านน่าดูเลยนะครับ
มอเตอร์ไซค์
ดูเด็ดเผ็ดร้อนดิไม่ใช่ดูเด็ดเผ็ดจ้าน
แฟน
รสเด็ดเผ็ดจ้านมันถึงจะถูกนะครับผมก็อยากให้ไปลองชิมกันดูนะครับสำหรับใครที่ได้ไปที่ประจวบนะครับผมแคบที่สุดของประเทศเรานะครับร้านป้าแฉ่งนะ
มันคือมะเขืออะไรอ่ะ
มะเขือพวง
อืม อืม หอม
ไม่มีรสขมเหรอ
แกงไก่บ้านอะไรนะแกงกะทิไก่บ้าน อย่างแซ่บ
อืมมันต้องกินที่เราไม่เคยกินสิ
อืม
มานี่มากินปลาทูเลย มันคืออะไร
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
แม้กระทั่งเราอยากกินปลาทูก็กินไม่ได้
อืม
คืออะไร
กินไม่ได้
ไม่ได้ ต้องกินที่แบบของที่นี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
ถ้าแถวบ้านเรามีเราก็จะไม่สั่งกินถูกไหม แม้กระทั่งอยากก็จะไม่ให้กิน
อืม
ต้องกินอะไรของที่เขากินกันอย่างนี้ป่ะ
ใช่ เพ้อปะเนี่ย
ใคร หนูนี่เพ้อ
คุณเลยอืม
ก็เห็นว่าเขาทำแซ่บเนี่ยเราก็อยากกินไงเผื่อเป็นปลาทูอะไรเงี้ย ไม่ให้กินปลาทู เออแต่แกงกะทิ ไก่เนี่ยคืออร่อย เนี่ยมันก็ต้องแบบมันดับกันเว้ย
เว้ยกับใคร
ต้องมาดับกันครับ
อืม
อืม พอดีแล้ว
กินสร้างก็บ่เหลือกินเสือก็บ่อิ่ม <chuckles>
มันพอดีเนี่ยข้าวหมดหม้อพอดี
ไม่พอดีไม่เกี่ยว มันไม่ต้องกินให้หมดก็ได้
มันพอดีข้าวทุกจานอาหารทุกมื้อ
อืม
แซ่บมาก
แล้วนี่กาแฟไม่ต้องกินแล้วใช่เปล่า
กินได้บอกว่ากินได้
อ๋อกินได้
อืม
ดูดิหมดทุกอย่าง ทุกสิ่ง
เยี่ยม
นั่นน่ะคือกับจานที่3นะแต่โอ๊เอาข้าวลง
อ้าว เนี่ยน้ำเนี่ยเห็นไหม คลุกเคล้ามันมีความอร่อยของมันอยู่ ดูจากเนี่ยดูจากไหนก็คือ อย่างนี้ก็คือแซ่บ แกงกะทิก็คือแซ่บมาก
แกงกะทือคือ
แกงกะทิ
เออรวนไปหมด
เนี่ย แซ่บมากบอกเลย
แล้วปูอะ
ปูไม่มี
<laughs>
เดี๋ยวพาไปกินเดี๋ยวพาไปกิน
จริงเปล่า
อืม
จะอิ่มแล้วนะ
ใคร
เนี่ย
ถ้าพี่ว่าไปอย่างหนูบอกว่าหนูกินพอดีพอดีไง
หนูอิ่ม
ใคร
หนูอิ่ม
เดี๋ยวสักพักก็หิวแล้วแหละ
เออนะ อะกินข้าวกับพริกก็กินว่ะเอา เอย
อื้อหือ คือพวกเครื่องพวกนี้คือตัวอร่อย เป็นสมุนไพรด้วย
เออ
เป็นยาด้วยดูดิมะเขือพริก
จ้ะ
กระชาย นะ อะไรอย่าง
เออ นี่อะไร
มะเขือพริก
มันมีแต่มะเขือมะเขือเหลือง
มะเขือพวง มะเขือเหลืองมะเขือคืนมะเขืออะไรก็ไม่รู้อะ
เออมะเขือพวง
กระชายอะไรพวกนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยสมุนไพรทั้งนั้นน่ะเนี่ย
อา
กินได้กินเคี้ยวได้เคี้ยว
ๆกินแล้วหน้าใสเลยอะเนาะดูดิ
อืม เคี้ยวได้เคี้ยวออกรสชาติ
ล้างหน้านี่
อืม เคี้ยวเลย จะไปคัดทิ้งของดีทั้งนั้นสมุนไพร
จ้ะ
ครับผมก็อร่อยอร่อยไปนะครับสำหรับมื้อนี้ลงทุนขับรถไป200กว่าโลครับไปขากลับรวม400กว่าโลนะครับร้านป้าแฉ่งนะครับ ก็ถือว่าเด็ดอยู่นะครับได้เมนูที่ผมชอบมากๆก็อันนี้เลยครับ ไก่บ้านแกงกะทิไก่บ้านนะครับเด็ดมากๆนะครับผมไงก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูคลิปนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้นะครับไปกินไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวเด้งไปเตือนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ